หลิวจงอี้นะคะที่เดินทางไปที่แม่สอดเมื่อวานแล้วก็ข้ามไปที่ฝั่งเมียวดีชเวโกโกนะคะประเด็นเรื่องที่บอกว่าเมื่อวานนี้หลิวจงอี้มาพร้อมกับคณะรวมแล้วเนี่ยยี่สิบหกคนเดินทางมาถึงแล้วมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะค่ะในทั้งในโซเชียลนะคะรวมถึงในประชาชนก็พูดกันว่าเอ๊ะการที่มาทำแบบนี้เนี่ยถือว่าเหมือนเป็นการตบหน้าประเทศไทยหรือเปล่าเพราะเหมือนประมาณว่าสามารถมาทำอะไรเองได้เลยโดยที่เมื่อวานนี้ไม่ได้มีใครไปต้อนรับหรือว่าไปกับท่านนะคะอันนี้คือกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่เกิดขึ้นทีนี้วันนี้ค่ะฝั่งของคุณภูมิธรรมออกมาชี้แจงเรื่องนี้บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้มาจัดการเองนะตกลงกันมาตั้งแต่ที่เขามาเยี่ยมตนแล้วหลังจากที่มีการไปพบกันแล้วก็พูดคุยกันผ่านผ่านทางโทรศัพท์ด้วยแล้วเดี๋ยววันพุธที่สิบเก้ากุมภาพันธ์นี้เนี่ย
ทำ นะครับเพราะว่าที่ผ่านมา
ตนจะพบกับหลิวจงอี้อีกครั้งหนึ่งสรุปการทำงานและหารือกันต่อเรื่องนี้ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นเราทำงานร่วมกันมาสองเดือนแล้วซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการที่รัฐบาลเมียนมาหรือชนกลุ่มน้อย
ประเทศ เข้า
ที่เข้ามาจัดการกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ให้เขาดำเนินการไป
ไปสู่กระบวนการ จัดการ
ส่วนหลิวจงอี้ก็ได้ข้ามไปฝั่งเมียนมาแล้วเป็นกระบวนการที่เปิดเผยทุกฝ่ายรับรู้
ในส่วนอะไรที่
การส่งตัวก็ผ่านสถานทูตที่อยู่ในเมียนมาส่วนอะไรที่ทะลักมาไทยก็จะประสานงานกัน
เราตอนนี้เรารับผิดชอบในการ
หากเป็นไปได้เราก็จะมีการช่วยเหลือนะคะ
เรื่อง call center ประสานกันเขาไม่ได้จัดการเองครับเพราะได้ตกลงกันครั้งที่แล้วเขาไปเยี่ยมผมแล้วเดี๋ยวเขากลับจากพบกับรัฐมนตรีมหาดไทยแล้วแล้วก็เคลียร์ทั้งหมดตามที่เราได้โทรศัพท์คุยกันแล้วเนี่ย ก็วันที่สิบเก้าวันพฤหัสหรือวันศุกร์เนี่ยเขาก็จะมาพบผมเพื่อสรุปคุยอะไรกันต่อเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เพิ่งเกิดนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราทำงานร่วมกันมาสักเดือนสองเดือนแล้วระหว่างทางเมียนมาทางทางเรานะครับแล้วก็ทางจีน แล้วก็ในส่วนที่เราทำนั่นรับเราก็ยังมีส่วนที่เราดำเนินการอยู่ วันนี้เรารับผิดชอบจัดการเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์เราดำเนินการด้วยการขั้นตอนแรกก็คือการกดดันนะครับให้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเราก็ได้ใช้มาตรการสามตัดนะครับในการดำเนินการตอนนี้พอเราดำเนินการค่อนข้างได้ผลนะครับเพราะว่าเราคุยกันแล้วว่าชายแดนทั้งสามเนี่ยจะปิดทั้งหมดนะครับปิดไม่ได้ปิดตายนะครับก็ปิดแบบที่เรากำลังดูรายละเอียดต่างๆแบบนี้พอหลังจากตรงนี้ไปแล้วเนี่ยพอได้ผลแล้วเนี่ยมันก็ต้อง ดูว่าจะจัดการได้เต็มที่ไหมแต่นี้ว่าสิ่งที่ได้เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางผ่านทางทางชนกลุ่มน้อยทางรัฐบาลพม่าซึ่งก็เข้ามาจัดการแล้วเพราะเขายังเข้ามาทางเมียวดีได้นะครับเพราะนั้นในเมื่อเขามาจัดการแล้วเนี่ยก็เขาดำเนินการไปเลยต่อจากนี้ไปก็เขาก็สามารถที่จะดำเนินการผ่าน หลิวจงอี้เข้าข้ามไปแล้วนะครับเขารับรู้กันหมดแล้วนะครับอันนี้ตอนนี้ก็เป็นกระบวนการที่เปิดเผยเป็นทางการนะครับก็จะผ่านทางสถานทูตต่างประเทศต่างๆที่อยู่ในเมียนมา นะครับเขาก็จะจัดการไปอะไรที่ทะลักมาทางเราประสาน
ส่วนการช่วยเหลือเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เมียวดีอะค่ะจะต้องส่งผ่านกลับประเทศไทยหรือว่าให้แต่ละประเทศไปรับกลับเมียนมานะคะคุณภูมิธรรมก็บอกว่าล็อตที่จะกลับมาล่าสุดเนี่ยต้องผ่านไทยอยู่ระหว่างการตรวจสอบคัดกรองเสร็จแล้วทางจีนจะรับตัวส่วนหนึ่งออกไปก่อนแต่ส่วนใหญ่ที่เราตกลงกันเนี่ยคือทั้งจีนเมียนมาและไทยทางเมียนมาทำหนังสือมายังฝ่ายทหารและกระทรวงต่างประเทศของไทยหลังจากนั้นจะนำตัวทุกคนเข้าสู่กระบวนการของเมียนมาในการจัดการทั้งหมดก็คือสรุปแล้วเนี่ยเรื่องของการส่งตัวส่งตัวเหยื่อแก๊งคอลเซ็นเตอร์เมียนมาจะเป็นคนรับผิดชอบหลักส่วนไทยจะแค่สนับสนุนนะคะนักข่าวเลยถามว่าหากทางการจีนส่งเครื่องบินไปรับคนของเขากลับประเทศไปแล้วฝ่ายไทยอาจไม่สามารถหาตัวการแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้หรือเปล่าเราจะจับตัวการได้ไหมคุณภูมิธรรมว่ายังไงคะ
จัดได้ครับคือเราร่วมกันทั้งหมดประสานกันเข้าอยู่ทางส่วนไหนทางส่วนนั้นจัดการ ก็ถือเป็นเป็นเป็นงานที่เราได้ตกลงกันหน้าที่กันเรียบร้อย
มันจะมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ว่าการช่วยเหลือในล็อตใหญ่ต่างๆ พวกนี้ค่ะ ใครเป็นคนแบบค่าใช้จ่ายใครรับผิดชอบ แล้วก็เหมือนกับว่า จะรู้ได้ยังไงใครเป็นเหยื่อใครแบบสมัครใจไปเองอะไรแบบนี้
เอ่อใครเป็นเหยื่อใครสมัครใจไปเองนี่เป็นกระบวนการทำงานคงพูดไม่ได้ ส่วนว่าใครจะรับผิดชอบไม่รับผิดชอบส่วนที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากคัดกรองแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เราข้ามไปคัดกรองโดยมีกระทรวงพมเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับเพราะทำหน้าที่แล้วก็มีหลายกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะครับในการไปคัดกรองหลังจากข้ามมาแล้วเนี่ยทางจีนก็เตรียมเอาเครื่องบินมารับที่แม่สอดนะครับค่าใช้จ่ายไม่มีเกี่ยวกับเรา
ส่วนการออกหมายจับพันเอกหม่องชิตูผู้นำ บี จี เอฟ ยังคงดำเนินการต่อไปไหมเพราะว่าหลังจากที่เขาออกมาช่วยจัดการแก๊งคอลเซ็นเตอร์คุณภูมิธรรมก็เลยบอกว่าจะออกหมายจับหรือไม่เนี่ยไม่ใช่ประเด็นเรื่องของหม่องชิตูเป็นเรื่องเก่าประสานกันอยู่แล้วเป็นเรื่องที่ ดี เอส ไอ ประสานงานไปเรื่องนี้ดำเนินต่อหม่องชิตูก็ทำหน้าที่ของเขาโดยการประสานงานกับจีนเราคงพูดอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ค่ะ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ